โอเคโอ้ลูกพี่ไผ่คะ
ครับ
วันนั้นเอาเอาอะไรก่อนลูกพี่ไผ่จะเอาอะไรก่อน จะให้กิ๊กถามก่อนหรือจะสรุปตลาดก่อน
เอา ถามเอฟก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยสรุปตลาดเดี๋ยวยาวเลย
ค่ะพอดีพอดีจะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนกิ๊กมีเอ่อไปยืนเล่นๆอยู่กับลูกพี่ไผ่ที่ที่บูธค่ะ
<chuckles>
แล้วก็สนใจหุ้นอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ไปสแกนหุ้นมาแล้วเฮ้ยพี่ไผ่ตัวเนี้ยกิ๊กชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ฝากเฝ้าให้หน่อยนะ ถ้าเกิดมันเข้าคือตอนซื้อได้เมื่อไหร่บอกด้วย ลูกพี่ไผ่ก็บอกว่า เออไม่เห็นต้องเฝ้าเลย เรามีตัวสแกนอยู่
ใช่ เรามีตัวสแกนอยู่
ให้ลูกพี่ไผ่ให้ดู คือคือกิ๊กกับเลงหุ้นตัวหนึ่งอยู่ เออ แล้วพอดีวันนั้นเหมือนเราไปไปลองกดสแกนให้ลูกค้าดูที่ที่หน้าสแกนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันอยู่ในหุ้นกิ๊กถ้ากิ๊กจำไม่ผิดเป็นหุ้นต้นรอบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วกิ๊กก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันทะลุ พอเปิดกราฟไปดูบอกเอ้ยเดี๋ยวมันทะลุตรงนี้แล้วเราลองลองดูกันหน่อยไหมลูกพี่ไผ่ก็บอกว่าไม่ต้องเฝ้าเรามีสแกนอยู่ และที่สำคัญก็คือมันมีสแกนหาเป็น wave ได้เลยถูกไหมคะ
ถูก
ว่าอยู่ wave ไหน
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะลูกพี่ไผ่ลองลองอธิบายให้ดูหน่อยว่าสมมุติเราสแกนมาแล้ว แล้วเราอยากจะให้มันดูว่าเราอยากจะเข้าตอนหุ้นที่มันอยู่ wave สองอ่ะพอดีกิ๊กอยากจะลองเล่นแบบอ่ะรีบเข้ารีบออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็หาหาหุ้นที่มันเป็น wave สองไปเลย ตอนนี้ก็เอาลูกพี่พอดีตัวกิ๊กเองก็ยังไม่ได้อัปเดตโปรแกรมไงยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันพอลูกพี่ไผ่บอกเอ้ยมันมีเวอร์ชันอันนี้มาแล้วก็เลยอยากจะลองดูอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ลูกพี่ไผ่จะมีสอน robot ด้วยใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิด ที่เราเหมือนที่คุยกันอยู่
ครับมีเข้ามานิดหนึ่ง
อ่ะอ่ะเชิญเชิญเชิญค่ะ
โอเคครับ ก็
วิธีสแกนหุ้นวิธีสแกนหุ้น
ไอ้ วิธี วิธีสแกนหุ้นหาค่าเว็บ เว็บต่างๆ ครับ ก็
ค่ะ
เปิดตัวโปรแกรม Smart Stream ครับ ในการเปิดเนี่ย เราจะไปเปิดที่ตรง View แล้วก็มาหาคำว่า Expert ครับ มันจะอยู่ในช่อง
อืม
Smart Stream บางท่านยังไม่รู้ว่า Smart Stream ลากวางหรือใช้งานยังไงเนี่ย แบบนี้เลยครับ คลิกซ้าย ลากวางบนชาร์ตที่เราต้องการนะครับ กราฟเปล่าก็ได้ กดโอเคนะครับ ทีนี้ง่ายๆเลยนะครับ ในการหาหุ้นแต่ละ wave เนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่ตรง เอ ไอ นี่เลย คลิกปุ่ม เอ ไอ นะครับ เอ ไอ อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ คลิกมาเลยปุ๊บนะครับ แล้วก็จะมีการสแกนหาหุ้นต่างๆเลยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า pattern ต่างๆเนี่ย เราจะหา หา wave แล้วก็มาทฤษฎี Elliott Wave เลยนะครับ ก็หาหุ้น หาหุ้นอะไรนะ wave
เว็บต่าง
wave สอง wave สาม อะไรพวกเนี้ย
ๆเออ
แล้วก็สามารถกดสแกนหานะครับ
อ่า อ่า
เนี่ย เท่านี้
กิ๊กก็อ้าวแค่นี้เองเหรอ <laughs>
เราก็จะ ง่ายเลย
<chuckles> แล้วก็ตรงนี้เราเลือกได้ด้วยใช่ไหม เลือกข้างบนได้ด้วยว่าจะเอาเป็น All Symbol เป็น เซ็ต ห้าสิบ หรือว่า เซ็ต ร้อย นะคะ ข้างบน
ใช่ครับ All Symbol เซ็ตห้าสิบ
อาตรงนี้ก็เลือกได้
ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่เซ็ตร้อยอยู่
เซ็ต ร้อยใช่
เอ เอส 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 ดี เอ็ม เอ ไอ เงี้ยเราสามารถสแกนได้นะครับ
อืม แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวรอไอ้ตัวที่กิ๊กเลือกอะ ถ้าเกิดมันเข้ามาอยู่ใน wave สอง เมื่อไหร่ค่อยกดใช่ไหม แล้วก็ Stop Loss เอาไปไว้ที่ wave หนึ่ง เออ แค่นี้เอง คิดว่าอา
อ่า
โอเค ได้ <chuckles>
ประมาณนี้เลยไม่มันเล่นหุ้นแบบนี้มันไม่ได้ยากแล้วทฤษฎีไม่ต้องไปเออรู้อะไรมากนะครับ อย่างเช่นทฤษฎี
ค่ะ
Elliott Wave เนี่ยเข้ามาใน Google ใช่ไหมผมผม search คำว่า Elliott Wave เอารูปภาพมาเนี่ยทฤษฎีในการใช้อ่าผมว่าขอดูภาพหน่อย
อืม ค่ะ อืม อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่แบบเราที่อยากจะหัดลงทุน
ใช่ครับ
<chuckles>
โอ้ยส่งอย่างเงี้ยนี่นะครับ Elliott Wave ชัดไหมเอ่ย ก็จะมี wave ศูนย์นะครับ
ไม่ ไม่ค่อยชัด ค่ะ แต่ดูรู้เรื่องอยู่
แล้วก็มามาหนึ่งมา wave สองเนี่ย โดยปกติทฤษฎีแล้วเนี่ย wave สองจะไปสามเนี่ยมันจะยาวกว่า wave ศูนย์มาหนึ่ง
อืม
ก็เลยส่วนมากเขาจะเข้ากันที่ตรง
อืม
wave สองกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อเล่นกินกำไรอ่ายาวหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
อืม
wave สองไปสามเนี่ยนะครับ มันจะยาวกว่า wave ศูนย์ไปหนึ่งนะครับ แล้วถ้ามี wave หนึ่งก็มันจะย่อลงมามามาสองก็สี่ห้าแล้วก็
แล้วไป
A B C อะไรประมาณนี้นะครับโดยตัวโดยตัวโปรแกรมเนี่ย
อืม
มันจะใช้สูตร pattern ในการสแกนหา Elliott Wave นะครับ หาจุด High หาจุด Low แล้วก็มาเข้าทฤษฎีนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย
อืม
เจอ wave สองอ่าคนที่เล่นหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมาดูละในกลุ่มเซ็ตร้อยเนี่ย มีสินค้าตัวไหนน่าสนใจนะครับ อย่างเช่น
อา
เอ พี ก็กดไป
อา ลองกดเข้าไปดู
แล้วจากนั้นผมก็เอา indicator ที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วก็เอา Elliott Wave มาใส่อย่างเงี้ย
อา
ประมาณนี้ มันก็โชว์เฉพาะ wave main main หลักนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ศูนย์มาหนึ่งมาสองเนี่ยสองอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มันกำลังจะขึ้นไปสามเนี่ยค่อยๆขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ นี่ก็ทฤษฎีนะครับ ถ้าคนที่เข้าซื้อเนี่ย สมมติเข้าซื้อที่ราคาโซนนี้นะครับ
ค่ะ
เจ็ด เจ็ดจุดแปดบาทหรือเจ็ดจุดหกหกอะไรประมาณนี้การตัดขาดทุนเนี่ย ควรจะตัดขาดทุนอยู่อยู่ที่ตรงเลขสองตรงนี้ โลเดิมของมัน
อืม
โลเดิมอยู่ที่ตัดขาดทุนก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า อย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าเราเข้าเข้าไปนะฮะ
อา
ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ โลเดิม โซนเข้าตรงนี้เพื่อทำกำไรไปสองไปสามโอกาส อ่า profit ต่อ loss ก็น่าจะมากมากกว่า
ค่ะ
ตามทฤษฎี Elliott Wave
แล้วก็มี
ประมาณนี้
แล้วก็จะมีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนแล้วด้วย โดยดูจาก wave ได้ ดูจาก Low ได้
อ่าใช่
อืม
ถูกต้องครับนี่ก็ง่ายหน่อย
โอเค ใช่
แต่อันนี้ก็อาจจะ run trend ยาวครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปิด time frame day สแกนเป็นแบบ time frame day นะครับอ่าประมาณนี้
ค่ะ อา โอเค
นี่ก็ตัวอย่างการใช้งาน
ค่ะ เผื่อสำหรับใครที่อยากจะลองสแกนหุ้นดูนะคะ ก็ใช้วิธีนี้กันได้
ใช่ครับ ก็อย่างเช่นบางคนเห็น
ค่ะ
wave สามแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่ามันสูงขึ้นไปสุดแล้วตามทฤษฎีใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะทำกำไรมาหรือว่าไอ้ตัวที่มันจบ wave ห้าแล้วเนี่ยก็ควรที่ว่าจะแบ่งปิดไปนะครับบางส่วนหรือ rebalancing port ไปนะครับตอนที่มันขึ้น wave สาม wave ห้าอย่างเงี้ยประมาณนี้นะอย่างเช่นอะไรอ่ะที่ควรแบ่งปิดที่จบ wave ตัวอย่างก็อย่างเช่นอะไรอ่ะตัวนี้แล้วกันยกตัวอย่างชัวร์
<chuckles>
ไม่ได้ใช้
ขอทองด้วยไหมครับ ขอทองด้วยได้ไหมครับ อาจารย์ไผ่วันนี้ทองอย่างมัน ได้ ได้ ได้
เออทองทองมันจริง
<laughs>
<laughs> ทองนี้เมื่อวานนะลองลองเอา
<laughs>
Elliott Wave เรามาเล่นจับทฤษฎี Elliott Wave แล้วก็เอาตัวตัวอะไรอ่ะมี
เออ
Fair Value Gap มาใส่เนี่ยก็โอ้ผมว่ามันง่ายดีนะ
เอออาได้ๆ
ง่ายในการมองเป็นเป็นตัวเลือก
อา เดี๋ยวให้ต่อ เดี๋ยวให้ต่อ
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเอา อี เอ ไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> กำลังช่วงนี้กำลัง
เออได้อีเอไว้ก่อนก็ได้เอาทองก่อน
กำลังเล่นเล่นทองกันอยู่
ได้ กำไรที่มี คุณพี่กำไรที่มีมอบให้เมียเขาขอมาขนาดนี้ อันนี้นี่คุณไผ่เม้นเองหรือเปล่าคะ กำไรที่มีมอบให้เมีย อ๋อ ไม่ใช่
โอ้ผมชอบเลยกำไรที่มีมอบให้เมีย
<laughs> <chuckles>
ไอดอลผมแล้ว
ก็ก่อนลูกพี่ไผ่เม้นเอง อ๋อ ไม่ใช่ เห็นตั้งชื่อแบบนี้
<laughs>
<chuckles> ล้อเล่น ๆ อา ๆ เดี๋ยวอันนี้อันนี้เราดูเว็บอะไรอยู่
ชอบชอบชอบ
แล้วเดี๋ยวเราไปทองกันต่อ
อ่าอันนี้อันนี้เว็บห้าจบแล้ว
ค่ะ สำหรับคนที่ดูเว็บห้า
โชว์ daily ไม่เห็นมันขึ้นเลยวะเปิดค้างไว้อะเยอะเหรอไม่ขึ้นเปิดปิดใหม่